เข้ามาจิ้มใส่นั่น คิว วาย คิว เอ็กซ์ ครับผม first blood ไปครับ ทางด้านตัวของฝั่งโมติเวตแทนผมจัดการ คิว วาย คิว เอ็กซ์ ฮะดิซัปเตอร์ตายครับนำไปก่อนครับหนึ่งศูนย์แล้วโมติเวตวอลเซกดึงไปครับผม อัดหนักที่ด้านตัวของฝั่งวอยเซกครับ และบนนี้ว่ายไงมาสล็อตจัดการที่ คิว วาย คิว เอ็กซ์ ครับมาสล็อตนี้ได้จับมาเมื่อไหร่ก็คมเมื่อนั้นฮะ เซซีโร่ครับผมไมโอฮะ ไหลขึ้นไปครับ เลี้ยวมาเกี่ยวลงที่ดิซัปเตอร์ผมเพฮะ ด้านโของฝั่ง คิว วาย คิว เอ็กซ์ ครับผมจะรอดเปล่าไม่รอดผมแล้วนี่ครับเซซิโร่โอเวอร์ชาร์จถอยออกไปได้ฮะเกือบตายเป็นการเลือดเหลืออยู่ร้อยหนึ่งฮะ ไอดีซีระยะยิงจะสั้นหน่อยครับผมออกมาเป็นมอร์บิดแมสครับผมเพราะ damage ต้นนะฮะ แปดนาทีครับผมเงินนำตอนนี้ สองเค
Dire just fortified.
ครับโมเดลทันมาดีบอลเลนนิ่งเปิดไปแล้ววอลเทคดึงไว้กลางอากาศครับโรลลิ่งทันเดอร์หนีไม่ได้แล้วก็ตายฮะ ทางด้านแพงโกครับผม สี่ไฮกาวรอกันไว้ผมรอแอสเซลเซปปาผมแล้วก็อีเทอร์หนึ่งครับ คอมโบไปมานาบอกครับแจ็คกี้โดนทันไซครับแล้วก็แคนดิติกฟิลไอโอพยายามจะไปฮิวช่วยบอกแต่ฮิวไม่ขึ้นนะ และตอนนี้ไอโอก็น่าจะตายตามกันไปหรือเปล่าเอบอลเลนิ่งมา ปั๊มไปครับผม ดึงกันยาวต่อโดนทางด้านครีมย้อนไปก่อนครับโรลลิ่งเดอร์ชนไปที่สตอมครับซันเบอร์เคิลจิ้มใส่สตอมแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับผมเดนเออร์วินครับส่วนคิวผมเข้ามาเก็บงานผมเจอกัน คิว วาย เอ็กซ์ วาย ผมรับเจอร์วางไว้นั่นเองฮะ และนี่ดิสเลตออกข้างครับวัน
If you're looking for Radiant's bottom tower,
ซอนเบอร์ เคิลจิ้มมาไม่โดนครับโรลลิ่งเดอร์ฟิลกักลงไว้ฮะ
Radiant structures are fortified.
วางลงต่อแล้วรับเจอเจาะยาวครับผมเซนเออร์วินครับเออร์วินยังไถอยู่ฮะ แล้วพยายามจะหนีพ้นหรือเปล่าหนีไม่พ้นครับคิวส่วนหน้ามาสล็อตจัดการครับ คิว วาย คิว เอ็กซ์ ไปฮะ มาสล็อตก็โดนกริมทิ้งไปครับเมื่อกี้ฮะ รอรับผมตรงนี้ กริมย้อนไปก็ย้อนขึ้นไปนู่นเลยครับผมเอ้า ดิลัปเตอร์ครับผมแต่ก็สไตลิกซอครับกักลงไว้ใส่เฟียเลตครับแล้วรับเจอร์ลงไว้ครับผมต้องนิ่งไปก่อนครับเออร์วิน เออร์วินพยายามจะถอยได้หรือเปล่าครับยางจะแตกครับผมโดนรับเจอร์ครับไว้อารีนาบัตรข้อมาไม่ติดใครฮะ แล้วฝั่งนี้ว่าไงผมสเปียวมาเกี่ยวลงได้บัตรไร้ระเบิดย้ำต่อติดไซเลนส์กันไปครับรูบิครับ
Is Dire going to let that
สเปียร์กับอารีนานี่ของมันคู่กันจริงครับวอลเทคดึงเข้าไปเน้นๆใส่ที่ทางด้านของฝั่งดิสเซอร์แล้วบอมวิ่งลงมาเวฟวอลผมอัดสวนเข้าไปครับเฟียเลตตายซะครับผมเก็บดิซัปเตอร์ไม่ได้แล้วเซซิโร่ก็ไม่รอดโดมิเนติ้งฮะ เข้าไปลึกเกินนะผม damage ไม่พอฮะโดนเขาสวนตายไปเอง โอ้ช้าเลยผมเปิดไปฮะอารีนาบาดบอลสเปียวมาเยอะลงต่อฮะก็รีบูปาดผ่านเข้าไปจังหวะนี้ครับผม ไปตีครับผมโรลลิ่งเทอร์ครับตัดน้ำยำใส่ ฝั่งท่านนั้นมานี่รีโลเคตถอยกลับไปได้บอกแต่เขาย้ำต่อได้ฮะ มีเนอร์สตอร์บอกเข้ามาเสริมแล้วครับ แต่ประเด็นคือผมนี่น่าจะเกมใครทิ้งหรือเปล่าเว้ยครับ คิว วาย เค เอ็กซ์ ถ้าจะเลือกค่า ไอ โอ ครับ ดีๆครับบอลเลนนิ่งเปิดมาครับปั๊มยิงกันไปทางด้านนี้กรีมบัตซิเกอร์แต่บัตซิเกอร์วางและโดนของบัตรไร้ลงได้ก่อนครับผมวงแตกกันไปปาดก็รีมูฟมาใส่ดีซับเตอร์ดีซับเตอร์ใส่สเปียวมาไปเกี่ยวโดนนั่นบอยสปีดด้วยครับรับเจอร์ปาดลงไป ดีซิมิเลตออกไปก่อนครับผมโผล่ตัวมายังไงดีจิ้มยับยับบัตรไร้ยับมาต่อไซโคนหลบเทิร์นบัตรไร้ไปครับผมปั๊มเรมแนนรอไปเลยบอลสเปียวบายทีดับเบิลคิวของนั่นเฟียเลสครับ เมดูซ่าเข้ามาแพ็กเกมด้วยครับผมแต่ว่าตีทาวเวอร์ไม่ได้ครับคีปยังไม่ไหลมานะฮะ อารีนาบัตรมาสเปียวมาเยอะต่อครับอัดเต็มที่กันโดของฝั่งนี่ฮะ ดิซับเตอร์ผมแตกพ่ายไปดิครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
สโมกแก๊งกันมา เฟียเลสครับ เดินเกมต่อแพงโกโพกลางครับ บอลเลนิ่งเปิดลูปิก่อนเลยครับผม จะทำการกลิมเฟียเลสก่อนก็ยังไงอยู่อารีนาบัตรไปสเปียวมาครับผมเกี่ยวไปโดนนั่นคิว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 ตายครับ มอฟฟิงยิงสวนมาครับได้แค่ไม่กี่ดอกเท่านั้นครับผมติดอารีนาบัตรแล้วดิมไซด์ยิงเข้าไปก็ไม่เข้าฮะ โดนเกตเปิดมาย้ำต่อดิซิมิเลตครับผมออกข้างไปฮะ ปั๊มยิงผ่านไปจังหวะนี้ครับบอยเซนว่าไงผมสเปียวมาเกี่ยวแล้วก็วอลเทคดึงกลางอากาศมาอีกทีครับ ไม่รู้จะไปหรือว่าจะออกครับผม ดึงหน้าดึงหลังเอจิสปิลอยู่ที่เมดูซ่าผมตอนนี้ไล่ไปที่ลูบิกหรือเปล่าส่วนมอฟฟิงวาร์ปกลับไปแล้วฮะด่านนี้สเปียวมาเกี่ยวโล่ย้ำต่อก็ได้บุ๊กไปแล้วจิ้มเม็ดสุดท้ายพอดีก่อนที่โดนกลิมกลับนะฮะ มอนสเตอร์คิวนั่นบัสลอนก็ออนไฟจะจัดเลยฮะ
Dire's bottom tower has fallen.
แอสซอนเซฟปาดมาผมตัดทางด้านเซซิโร่ไปก่อนครับและเมดูครับติดอยู่กลางดง กดโซนเกตได้ผมสเปียวมาเกี่ยวคมๆครับบัตรสล็อตครับ ก๊อปปี้สกิลไปเป็นบลูวอล์กครับผมสลับสกิลกลางอากาศครับบลูวอล์กทำให้รูบิกก๊อปปี้ยากฮะ วางลงไปสตาร์ติกซอผมไม่โดนใครฮะ ดีซิเบตครับถอยออกไปฆ่าครับโรลลิ่งทันเดอร์มา ด้านตัวของฟีเลตเปิดบีเคบีผมแล้วก็บอลเลนิ่งไปจับด้านดิลเลเตอร์ดิลเลเตอร์ตายฮะ หลังนี้ไว้ครับบอลเสร็จกับทางด้านตัวของมอฟฟิง อารีนาปัดเกี่ยวมาสเปียวมาลงต่อที่มอฟฟิงกับผมปัดไร้ระเบิดผ่านเข้าไปฮะแล้วสโตนเกตผมมองหน้าจ้องหน้ากันซะหน่อยจ้องหน้ากันอีกทีผมอย่าเขินอายอย่าเขินอายไซเลนเย้าต่อใส่มอฟฟิงมอฟฟิงตายครับผม รีสแตทเต็มที่แล้วนะฮะ ไม่ไหวครับผม เปลี่ยนไปผมแล้ว เก็บมา
Do Radiant want their middle tower to fall?
เป็นเดิน อิลูชันผม อาจจะว้าผมสู้เลยดีกว่าครับเพราะมานาของสตอร์หมดแล้วเปล่า คนหนึ่งไปใส่คนคนหนึ่งครับผมจะเข้าทำหรือเปล่าไอโอเข้าไปยิวช่วยไม่ได้ผมแล้วตอนนี้เสียเหลี่ยมเลยไหมฮะวอยสปีดก็ปาดไป สองทีแล้วด้วย
Look at Dire's bottom tower.
ครับติดคูดาวบอลเลนดิ้งมาครับดึงยังว่าต่อครับเรียบร้อยไปครับโดนรับเจอด้วยครับผมเดินไม่ออกแล้วตายไปฮะ ทางด้านของวอยสปีดครับ
Are you going to let that middle tower fall?
มาครับผมปาดย้ำต่อกดฮิวไปครับ
Not last long.
ยังไงครับโรลลิ่งเดอร์ครับไล่ตามตลอดชนเข้าไปใส่ด้านของไอโอครับนี้ ยิงคอกันไว้ครับผมทางด้านวอยเซตครับวอลเซกหนึ่งดอกวอยเซตครับจะรอดไปดิสเพลนออกไปได้เปล่าบอลเลนดิ้งปั๊มยิงไปครับเปียเลสฮะด้านหลังนี้ก็รับเจอใส่ด้านไวโมไวโมเรียบร้อยก็ปี้บัตรไรสวนมาระเบิดไปไม่
Radiant's top tower is under attack.
โดนใครครับ ซื้อเกิดมาผมดิซับเตอร์ครับในเพลงนี้ฮะ เอจีซอฟบีบอลซ่าผมหมดไปแล้วครับเมดูซ่าได้พลิบซ้ายยิงเข้าไปบัตรไล่วางเขาไปก่อนเออคิว รูบิกก็ซื้อเกิดมาเหมือนกันครับเมดูครับค่อยๆไหลไปฮะ
Clear that Radiant's top tower.
มีทางด้านอากาเดมเซปสเตอร์นะผมทำให้งูฉก บกนี่ติดแข็ง
Dire might not have a middle barracks for long.
ครับก้อนหินนั่นเอง โซเคจิ้มมาครับไม่ติดด้านดิซาครับลัคกี้ช็อตมิติกสเต็กฉกไปใส่มอฟฟิงครับ
Radiant's top tower is under attack.
โอ้มอฟฟิงจะละลายฮะ เลือดหายไป ข้อหนึ่งครับ แยกล่างมายิงมาครับครับผมเมดูซ่า
Radiant's top tower?
มอฟ ฟิงได้
Dire's middle barracks are under attack.
ทางด้านของอีทูเบและช็อตกัน จิ้มไม่ติดทางด้านของลัคกี้ช็อตสักทีฮะเออร์วิน ปัดขีรุนบนยาวๆไว้กับเฟเลสครับ ยิงไว้ก่อนนะทางด้านของอินเทอร์เบสครับผมก็ไม่เข้าครับมีไอโอคอยฮิวไว้อยู่ฮะ ถ้าโดนหนักๆไปก็จะมีกดโอเวอร์ชาร์จแล้วก็กดฮิวครับเลือดขึ้นเป็นข้อฮะ ตีบาร์แรกกันไว้ครับ
Dire's middle barracks has fallen.
บาร์แรกแตก ไปสองทางไหลต่อทาง
Pretty soon it's going to be swarming with creeps.
ที่สามเลยฮะ ไม่มีเครื่องบ้านนี่แล้วครับเก็บมันไปง่ายๆฮะทางด้านเมดูซ่าครับอย่างที่บอกครับยี่สิบ นาทีบวกๆครับจะได้รู้กันว่าใครจะ
Dire's top tower has some radiant shaped rock.
snowball ปิดเกมฮะ แยกล่างล้างทางด้านของดิซ่าไปครับ ชิลแคลสเปิดมา ถึงทนอยู่ครับผมรอชิลแคลสกัน damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ฮะ เออไปได้ครับ มีบอลอยู่ให้กาวก็ทิ้งไปก่อนเอามอฟฟิงจะจอดจากด้านข้างผมโดนสเปียวมาเกี่ยวไปครับแล้วก็บัตรไหลลงรัวๆครับตอนนี้มอฟฟิงหนีไม่พ้นครับแล้วก็ตายครับ ไอ ดี ซี ไม่มี buyback ครับ โรลลิ่งเดินเข้ามาชนครับซ้ายขวาด้านหลัง ยังไงต่อมามีอารีนาเอาบัตรครับใน play นี้ ด้านของฝั่งคุณรูบิกผมครับมอฟฟิงกล่าวจี
Dire's top tower is under attack.
จี ครับ พอสู้ต่อไปก็จะเจอแต่ภาพนี้ไปเรื่อยๆฮะ ขอสู้กันในเกมหน้าดีกว่านะครับ
Dire's tower
จบเกมก็จี จี ก็เป็นเรื่องของ เอฟ จี ทัชชนะไป สองเกมแล้วนะครับผม สองหนึ่งครับตอนนี้ จอ champion point ครับผมในเกมหน้าฮะ